ลูกรักเถิดกลับบ้านมาเนอ ผองเพื่อนเขาพบเจอลูกแล้ว รายงานข่าวเสนอสู่พ่อ ถางป่าถางพงแผ้ว กว่าก้าวเข้าไป หมดโศกแล้วสิเจ้า ลูกรัก มาเถิดพิงพำนัก พักบ้าน ไม่ต้องมุ่งหาญหักใครอีก ปังลั่นดังสะท้าน จบแล้วครุกรรม สมชาติทหารกล้ากองไทย ป้องปกอธิปไตยอยู่เกล้า เป็นรั้วอยู่แนวไพรพนาเขต ทรงยศอยู่แต่เล้า เท่าเจ้าได้ลือ ใครเล่า เดินหมากนี้ชำนาญ สร้างก่อสถานการณ์คลั่งบ้า ยืดเยื้ออยู่ยาวนานมิจบ มิพบสงบฟ้า ขอบหล้าสันติดิน ชายแดนดินถิ่นนี้ อาถรรพ์ ต้นเหตุอันใดกันมิรู้ หนทางสู่จบมันใดจุด ไม่ขุดก็ย่อมสู้ อย่างไร้ปลายทาง ไม่ใครชนะเนื้อ ปวงไทย มีแต่ตายบรรลัยอุบาทเบ้า ตาหูท่านชินไปเพราะบ่อย ญาติมิตรผู้เสียเศร้า เปล่าได้สามัญ เสียงเฮลิคอปเตอร์ ลงจอด ทั้งครอบครัวสวมกอดร่ำไห้ ดวงตาพ่อมืดบอด ฟางฟ้า ใจแม่เจ้าสิใกล้ แหลกสะบั้น ตรอมตาย แหวกธง ไตรรงค์ผ้า ลูบหลัง เปิดโลงดูหน้าครั้งสุดท้าย ผ้าอ้อมเจ้าคงยังอยู่พ่อ ศพต่อไปเคลื่อนย้าย อีกแล้วลูกใคร อย่างน้อย ได้รับเจ้า กลับบ้าน สวดส่งดวงวิญญาณสู่ฟ้า จงอยู่เมฆวิหารนาลูก กุมฝนอยากระยะ ดับร้ายไฟเรา